รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
ยังทำดีตามพ่อสอน คัดหนึ่งเทคหนึ่ง กล้องพร้อม
ปิด พี่โนนี่ค่ะมองกล้องนี้เป็นหลักนะคะ
ทุกคนพร้อมนะ 5 4 3 2 action
ยังทำดีตามพ่อสอน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ทั้งพี่โนนี้และหนูดี ต่างก็ออกไปทำหน้าที่เยาวชนคนเก่งและดี เพื่อตามหาสิ่งดีๆ ที่เกิดจากคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาบอกเล่ากันต่อ ซึ่งพลอยใสและสองพิธีกรรับเชิญ ก็จะนำเรื่องราวที่สองคนได้ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และความประทับใจดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้ฟ้าใสก็มีเรื่องราวดีๆ ที่เพื่อนๆ พี่ๆ เยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ที่นำหลักการทรงงานของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ไปปรับใช้ แต่จะน่าสนใจและมีประโยชน์ขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
การทำคือการเปลี่ยนกระถางเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผักที่เราทำพืชผลผลิตที่พวกกลุ่มยุวเกษตรของพวกผมทำนะครับคือทำได้แล้วพวกผมก็จะได้นำส่งโรงครัวของโรงเรียนเพื่อเป็นอาหารของนักเรียนทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน กลุ่มยุวเกษตรกรของพวกโรงเรียนคือการแบ่งหน้าที่ทำแล้วก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ ผมนี่ก็เป็นอยู่ในกลุ่มของการปลูกพืชผักของโรงเรียน แล้วก็ยังมีกลุ่มอีกหลายๆกลุ่ม กลุ่มผมก็คือได้ทำก็จะแบ่งหน้าที่ว่าการทำการเตรียมดินแล้วก็ผสมดินในการทำให้ออกมามีประสิทธิภาพแล้วก็ออกมาดีซึ่งผมตอนนี้อยู่ม.6 แล้วก็จะสอนน้องว่าการทำพืชผักสวนครัวนั้นก็ไม่ยากครับขอแค่เรามีใจรักในสิ่งที่เราทำออกมา แต่เราก็ได้ความภาคภูมิใจว่าการทำพืชผักนั้นเป็นพืชผักที่เรากินเป็นประจำวันของชีวิตเราอยู่แล้วเช้ากลางวันเย็นแบบนี้ครับคือเราปลูกแล้วเพื่อเลี้ยงตัวเองได้ครับก็สอนน้องแบบนี้ว่าทำแล้วก็ไม่มีผลเสียหรือว่าไม่เป็นผลเสียต่อตัวเองแล้วก็ปลูกเพื่อกินเองไม่มีสารพิษ แล้วก็ไม่เป็นผลร้ายต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้บริโภคนะครับอยู่ในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งให้กับประชาชนทุกคนว่าการทำนี้มีเลี้ยงชีพได้ พอกินพออยู่พอใช้ครับความประทับใจของพระองค์ท่านครับ ซึ่งมีมากมายนะครับจะให้เล่าก็คงเล่าไม่หมดเช่น มีความขยันมีความอดทน แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อประชาชนโดยไม่หวังผลตอบแทนครับ สิ่งที่จะตอบแทนได้คือ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี แล้วก็เป็นคนดีของประเทศครับคำสอนของรัชกาลที่ 9 ครับ ซึ่งที่ผมเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ ซื่อสัตย์แล้วก็อดทนครับ จะฝากถึงเพื่อนๆเยาวชนทุกคนนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆเอาหลักคำสอนของพ่อไปใช้คือความซื่อสัตย์นะครับ คือ ความซื่อสัตย์นั้น สำคัญสุดนะครับ การอยู่ในสังคมนะครับต้องมีความซื่อสัตย์ถ้าหากเราไม่มีความซื่อสัตย์ในสังคมนะครับ สังคมก็จะมีความวุ่นวาย แล้วก็ไม่สงบสุขครับ
หนูประทับใจที่พระองค์ท่าน ทรงเสียสละ ให้กับประชาชนทุกคนค่ะ พระองค์ท่านทรงไม่หวังผลตอบแทนจากประชาชนทุกคนเลยค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของสังคม
ยังทำดีตามพ่อสอน
เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ อย่าลืมเอาคำสอนของพ่อไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ครับ ผ่านค่ะ เอาบทซีน5ไปต่อกับพิธีกร ค่ะได้ค่ะ อ้าว ทุกคนเปลี่ยนซีน เดี๋ยวแสงหมด
หมากรุกเป็นกีฬาที่เรียบง่าย แต่ได้รับประโยชน์สูงสุดครับ ผมมีในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแรงบันดาลใจให้คิดดีทำดีครับ ยังทำดีตามพ่อสอน
โตขึ้นผมอยากเป็นนักเขียนนิยาย ผมจะมีความสามัคคี มีวินัย และ มีความคิดสร้างสรรค์ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังทำดีตามพ่อสอน
หนูจะขยันหมั่นเพียรและซื่อสัตย์ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ยังทำดีตามพ่อสอน
ยังทำดีตามพ่อสอน
ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า เด็กเป็นผู้ที่จะได้รับช่วงทุกสิ่ง ทุกอย่างต่อจากผู้ใหญ่ ดังนั้นเด็กทุกคนจึงสมควรและจำเป็นที่จะต้องได้รับการอบรม เลี้ยงดูอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้มีศรัทธามั่นคง ในคุณงามความดี มีความประพฤติเรียบร้อย สุจริต และมีปัญญาฉลาดแจ่มใสในเหตุผล พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานในโอกาสปีเด็กสากล วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2522
ยังทำดีตามพ่อสอน เทป23ซีน3 cut 1 take 2 edit แบ่งจ่าย
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถ
แต่ก็สามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้าวคงไม่รู้ค่ะ
โอ้ยเสียงน้ำ
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะคลิปโลแป๊บนึง